จะเป็น
ยัง
ยัง
เจมส์รีบไปไหนเปล่า
รีบตอบรีบตอบ
นี่ก็ตบมุกเร็วเหลือเกิน พี่ยังไม่มีสมาธิเลยเมื่อกี้
กำลังเปิดหาหมวดอยู่เลยนะ หมวด C นะคะเดี๋ยวแอกกี้จะเป็นคนอ่านคำถามนะแล้วเจมี่เจมส์ต้องเป็นคนตอบนะคะ
แล้วอันนี้นึงอย่าเพิ่งช่วยนะเราจะวัดกันเลยว่าใครจะชนะเนี่ยให้ลุ้นไปด้วยกันโอเคไหม น่ารักมาก
ก่อนอื่นขอเสียงเชียร์เจมี่เจมส์หน่อย
เบาไปเบาไปคนแรกไงใครเชียร์จิมมี่เจมส์ขอเสียงหน่อย
และเราจะมีเวลาให้เจมี่เจมส์30 วินาทีในการตอบคำถามกับเรา
หมายเหตุนิดนึงสามารถผ่านได้นะ
ข้ามได้ถ้าตอบไม่ได้
สมมติ โจทย์แรกมาโจทย์สองมาแล้วเฮ้ยโจทย์แรกอะไรวะข้ามก่อนอะไรเงี้ยได้นึกออกไหมแล้วพอข้ามปุ๊บเนี่ยไอ้ข้อต่อไปที่เป็นข้อ3เนี่ยแล้วกลับมาตอบข้อ2เข้าใจนะ
โอเค
เยี่ยมสุดยอดโอเค
พร้อมหรือยังคะ
ได้เลย พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวนับ3 2 1แล้วจับเวลานะช่วยกันนับ3 2 1หมวดสัตว์นะคะข้อที่1สัตว์ที่มีคอยาวอยู่ในสวนสัตว์
เวลามาครับ
อ่ะโอเค
ข้อที่2ชาละวันเป็นชื่อของ
ยีราฟ
ถูกครับ
ข้อที่ 3สัตว์เลี้ยงที่ใช้เฝ้าบ้าน
จระเข้
ข้อที่4สุกรคือ
ถูก
สุนัข
ถูกต้องครับ
ข้อที่5แบทแมนได้รูปแบบมาจาก
หมู
<laughs> น่าเกลียดน่าดูอ่ะ
สไปเดอร์แมนได้รูปแบบมาจาก
ค้างคาว
<laughs> ใช่เหรอ
ข้อ7ปีระกาคือปี
แมงมุม
เฮ้ย
ต่อไปนะนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าตอนจบใครชนะ
ไก่
ฮะกระต่ายกับเต่า
ตอบออสเตรเลียมีสัตว์ประจำชาติคือ
เต่าเต่า เต่า
ถูกหมด
หมดเวลาไปก่อ
แต่
นแต่ว่าก็ได้ไปเยอะมากถูกทุกข้อเลยอ่ะ
ทั้งหมดนะฮะที่ทำไปได้คือ9ข้อ9คะแน
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
น ถูกไหมถูกไหม
สุดยอด
ถูกไหม
ใช่ไหมถูกต้องนะคะสุดยอดมากๆ
9ข้อ 9คะแนนนะฮะ โอเค
ผมยังไม่รู้เลยละกา
ยากหน่อยนะหนู
ปี
ประเด็นคือ
ละกา
สุกรก็กลายเป็นสุนัขแล้วล่าสุด แต่ที่ตอบมาสัตว์เลี้ยงที่ใช้เฝ้าบ้านคือจระเข้
จระเข้ ไม่กล้าเข้าบ้านแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสินะ
เอาละค่ะ
ครับ
เลือกเซตเลยดีกว่าเซต A หรือว่าเซต B คะ
อ่ะเป็นแฟนว่าไง
A หรือ B A หรือ B A หรือ B
ว่าไงครับ A ใช่ปะ B ครับ
ว่าแล้ว
เยี่ยม
B นะ
ครับผม
โอเค อ่ะขอเสียงเชียร์ก่อนค่ะ
อีกทีหนึ่งใครเชียร์ปอร์เช่ครับเสียงหนึ่ง
พร้อมนะคะ
สมาธิ
30 วินาทีนะคะ
ครับผม
พร้อมไหมพร้อมไหม
ผมครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเขาเดาจับเวลากัน3 2 1 ข้อ 1 ค่ะ เป็น ดารานักร้องนะคะ แก๊งสามช่า มีหม่ำจกมก เท่งเถิดเทิงและ ข้อที่ 2 ใครแสดงเป็นเวกัสในเลือดข้นคนจาง
ลุงโหน่งครับ
เฮ้ย
ข้อที่ 3 เจ้าของเพลงเตางอย
พี่เจมส์ครับ
เฮ้ยเจมส์ใช่เหรอ
นักร้องไทยในแบล็คพิงค์
จินตลาวุลล่าครับ
เฮ้ย
ณเดชน์คู่กับ
ลิซ่า
เฮ้ย
คุณพ่อของน้องชูใจ
มิยะ
ฮะ
อะไรนะตอบว่าอะไรนะ
ณเดชน์คุกิมิยะเนี่ยครับ
ณเดชน์คู่กับ
ไม่ได้ถือว่า
อ๋อยาย่าพี่ยาย่า
ผิดไปถือว่าผิดไปต่อเลยฮะ
ใครแสดงเป็นก๋วยเตี๋ยวในเลือดข้นคนจาง
พี่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ครับ
เฮ้ย อ้าวหมดเวลาผิดไปข้อหนึ่งเมื่อกี้ถามว่าณเดชน์เนี่ยคู่กับอะไรคู่กับใคร
อ๋อคู่กับ
ตอบนามสกุล
ผมได้ยินว่า ณเดชน์คุกิ
กี่อะไรอ๋อ
มิยะ
โอเคต้องบอกว่ายาย่าอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษถ้าเราพูดไม่ชัด
สรุปคะแนนให้หน่อยครับสำหรับปอร์เช่ได้ไป5คะแนนนะครับปรบมือให้ปอร์เช่หน่อย
5 คะแนนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ต้น
ต่อไป
สุดท้ายละ
นี่ ตาแจ็คกี้ครับดังนั้น
ตาแจ็คกี้
ขอเสียงเชียร์แจ็คกี้ด้วยครับ
ขอเสียง
ผมว่าเกมนี้น่าจะยากสำหรับผมนิดนึง
นี่ นี่ขิง
แต่ไม่ยากเกินความ
ขอกำลังใจด้วยนะครับผม
ขอกำลังใจอีกแล้วว่าทำไงดี อันนี้เป็นหมวดสุภาษิตคำพังเพย
โอ้
น่าจะยาก
แจ็คกี้นี่เซียนมากเรียนมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเรื่องสุภาษิตครับ
ใครๆก็เรียน
เออ
แต่จำได้ไหม
ทำไม่ได้
ก็ไม่ได้เดี๋ยวมาวัดกันตรงนี้นะครับผมมีเวลาเท่ากันนะฮะเชิญเบียกี้เลย
30 วินาทีนะคะพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมแล้วจับเวลานะ3 2 1ข้อ1ค่ะกิ้งก่าได้
ครับ
ข้อ2หนีเสือปะ
ทองครับ
ข้อ3ขี่ช้างจับ
จระเข้ครับ
ข้อ4ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนม
ตั๊กแตน
ฮะตั๊กแตนมีนม
ข้อ5ตำน้ำพริกละลายแม่
ไก่
เฮ้ย
ข้อ6รักวัวให้ผูกรักลูกให้
น้ำ
ครับผมโตเลยแหละ
ข้อ 7 ปลาหมอตายเพราะ
สุขภาพดี
ตีครับผม
ตายพอดีครับผมใช่ครับเละเลย
ข้อ 8กินปูนร้อน
ปากครับผม
ใช่ครับผมมันไม่ทันเป่า
ข้อ 9ยื่นหมูยื่น
แมวอะ
เอาจำได้เปล่าก่อนหน้านี้คือกินปูนร้อนอะไร
ปาก
ไม่หมายถึงว่า
ท้อง
ท้อง
เอาของจริงอ่ะกินปูนร้อน
กินปูนร้อนท้องแต่
ปูร้อนท้องครับ
เพราะฉะนั้น
ต่อไปต้องตอบว่าท้องไง
ต้องเป็นยื่นหมูยื่นท้อง
ใช่
นะโอเคเมื่อกี้บอกยื่นหมูยื่นปากไป
ใช่ปะ อ๋อเออว่ะ
ใช่
ใช่
ถูกไหม
ได้ไป7ข้อ7คะแนนค่ะ
ดังนั้นคนที่ชนะก็คงเป็น
เจมี่เต้
เจมี่เจ มส์
เพราะฉะนั้นลำดับในการ
เลือก
เลือกอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะเป็น JamyJamess นะคะ แล้วก็เป็นแจ็คกี้แล้วก็เป็นปอร์เช่เนาะ
แจ็คกี้แล้วก็ปอร์เช่เอ๊ะปอร์เช่วันนี้เราดูไม่ค่อยขึ้นเลย
ผมค่อนข้างจะอยากให้ทุกคนมีความสุขกันครับเลยแบบให้เขาชนะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
หัวใจหล่อมากอ่ะ
อ๋อ
น่ารักจัง ยอ
อ่ะ
น่ารักน่ารักมากๆนะคะ
ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทีมงานเนี่ยเอาอุปกรณ์ขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมาด้านหน้านิดนึงนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้านิด